สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวง ซึ่งคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับดวงประจำวันที่ สิบแปด มกราคมนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณการกดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมหมอหยุ่นนะครับขอบคุณในการกดแชร์กดไลค์ขอบคุณการคอมเมนต์ การพยากรณ์ดวงนั้นเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้หนึ่งผู้ใดคำพยากรณ์ที่ออกมาจึงอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่ตรงกับดวงของผู้ใดเลยนะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้น ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับคำพยากรณ์ใดที่ดีก็ขอให้เป็นพลังเป็นกำลังใจเป็นแนวทางของท่าน ส่วนคำพยากรณ์ที่ไม่ดีก็ให้ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทนะครับขอบคุณครับ ดวงของท่านที่เกิดวันจันทร์ดวงประจำวันที่ สิบแปด มกราคมนี้นะครับ Two of Pentacles สองเหรียญ จะมีการปรับสมดุลให้เกิดความเหมาะสม ในเรื่องของเวลากับการทำงานที่ให้เกิดความลงตัวที่ดีนะครับบางรายนั้นก็จะมีการทำงานสองอย่างหรือ หรือว่าอาจจะมีมากกว่าสองอย่างไปพร้อมๆกันนะครับก็ต้องมีการจัดการกับการรับมือในเรื่องของการทำงานที่ดีพอสมควรนะครับ Five of Swords ห้าดาบอะไรที่เป็นปัญหากับผู้ที่มีอำนาจที่เหนือกว่าเราหรือมีปัญหากับนายจ้างหรือหัวหน้างานนะครับก็เหมือนสงครามนั้นที่จะได้ยุติลงแล้วในวันนี้นะครับจะได้จบสิ้น กับปัญหาเหล่านั้นนะครับและก็จะได้ทำงานด้วยความตั้งใจเสียทีนะครับ Ten of Pentacles สิบเหรียญ การงานก็จะมีความก้าวหน้าต่อไปได้ดีนะครับมีความเจริญรุ่งเรืองจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จที่ดีมีความราบรื่นไร้อุปสรรคปัญหา บางคนก็มีโอกาสที่จะได้ทำธุรกิจที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เกิดขึ้นนะครับซื้อง่ายจะขายก็คล่องตัวดี ในเรื่องของการเงินก็การเงินนั้นในวันนี้ก็มีความคล่องตัวที่ดีนะครับมีความมั่นคงทางการเงินมีความสมบูรณ์ดี มีโอกาสที่จะได้รับโชคลาภอาจจะได้รับเงินก้อนโตเข้ามานะครับก็ทำให้การเงินมีความมั่นคง ส่วนใครที่ มี เรื่องของการเงินติดขัดนะครับก็อย่าไม่กล้าในเรื่องของการที่จะ ไปขอความช่วยเหลือจากใครนะครับเพราะบางที ถ้าเราไม่กล้าที่จะขอความช่วยเหลือ เราก็ไม่มีโอกาสที่จะได้รับการช่วยเหลือนะครับ แต่ถ้าเรากล้าที่จะขอความช่วยเหลือก็มีโอกาส ในการที่จะได้รับการช่วยเหลือได้นะครับเพราะว่าคงไม่มีใครที่จะมาเสนอตัว ให้การช่วยเหลือเราเองได้อย่างง่ายๆนะครับถ้าหากว่าเราไม่ไปขอความช่วยเหลือนะครับถ้าเราไม่ไปขอความช่วยเหลือโอกาสที่จะได้รับการช่วยเหลือนั้น ไม่มีโอกาสถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ ในเรื่องของความรักคนโสดนะครับ ที่ใช้เวลากับการทำงานในการสร้างตัวก็ไม่มีเวลาในการที่จะพบเจอใครง่ายๆนะครับก็โอกาสที่จะพบรักเกิดขึ้นก็คงยาก หรือยังไม่ได้พบเจอใครที่ถูกใจนะครับหรือบางทีก็อาจจะมีการแอบชอบใครอยู่ในใจนะครับแต่ก็ ไม่มีทีท่าว่าเขาจะสนใจเรา แต่ถ้าเกิดความรู้สึกขึ้นในใจแล้วก็ไม่กล้าบอกออกไปนะครับเขาก็ไม่อาจจะรับรู้ในเรื่องของความรู้สึกได้นะครับส่วนคนที่มีคู่ก็มีความสุขในความรักนะครับด้วยครอบครัวที่พรั่งพร้อม บางคู่ก็อาจจะมีปัญหา กับการที่ไม่ค่อยมีเวลาให้กันอย่างลงตัว หรือการที่มีการถือดีใส่กันก็อาจจะเป็นปัญหาให้เกิดการทะเลาะกันได้นะครับก็ควรที่จะปรับตัวเข้าหากันนะครับ ก็ขอให้ชาววันจันทร์มีสุขภาพที่แข็งแรงมีความสุขกายสบายใจมีเงินหลั่งไหลเข้ามา การงานมีความมั่นคงก้าวหน้านะครับให้มีความรักและครอบครัวที่อบอุ่นนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ